สวัสดีครับผมเรานำทุกท่านมารับชมเกมจำลองการแข่งขันศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนศึกเอลกลาซิโกครับเป็นการดวลกันระหว่างบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดนะครับซึ่งคู่นี้แข่งจริงวันอาทิตย์นี้ครับ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้า นาทีนะครับถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง บีสปอร์ต หนึ่งให้แฟนๆเราชาวไทยได้ชมกันนะครับก็พื้นที่แนะนำแมตช์นี้มากันด้วยสำหรับแฟนๆทั้งสองทีมครับมาชมเกมลาลิกาสเปนครับศึกเอลกลาซิโกบาร์เซโลนาดวลกับมาดริดที่คัมป์นูนะครับในส่วนของผู้บรรยายในเกมนี้เป็นแอดมินเก่งจาก channel YouTube เก่ง พี ซี Gamer จะ รับที่บรรยายเกมจำลองคู่นี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมขออภัยที่มาช้านะครับแต่ก็ถือว่ามาแล้วนะครับมาลุ้นกันก่อนจริงว่าจะเป็นอย่างไรในการสู้กันของทั้งสองทีมทั้งบาร์เซโลนาแล้วก็ เรอัลมาดริดแหละครับผม ในส่วนของฟอร์มฝั่งบาร์ซ่าเนี่ยในการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ชนะดินาโมเคียฟมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทีมเยือนอย่างมาดริดก็ถล่มทางด้านชัคตาร์โดเนตมาด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์แล้วครับผม บรรยากาศสุดยอดมากๆครับที่คัมป์นูรายชื่อของฝั่งเจ้าบ้านครับประตูเป็นแทเซเกนกองหลังมีเซอร์จิโรเบโตเคราดปีเก้เอริกกาเซียจอร์ดิอัลบ้าครับกลางมีพาโบกาบี้เซโกบุสเกตแฟรงกี้เดยองแล้วก็สามประสานเป็นอันซูฟาติเมมฟิสเดอร์ปายแล้วก็แซจินโยเดสแล้วครับเป็น สี่ สาม สาม ของบาร์เซโลนานะครับ ฝั่งของทีมเยือนเรอัลมาดริดครับประตูเป็นทีโบกูตัวครับกหลังมีนาโชแฟร์นันเดสเอเดมดิเตาดาวิดอาราบาเฟอร์ลองเมนดี้นะครับกลางมีโทนี่โครสคาเซมิโรลูกาโมดิชแล้วก็สามประสานก็เป็น วินิซิอุสจูเนียร์คาริเบเซม่าแล้วก็โรดิโก้นะครับ ถือว่า เต็มที่ทั้งสองทีมนะครับในเกมนี้เป็นนัดที่เก้าของทั้งบาร์ซ่าแล้วก็มาดริดนะครับ สรุปตารางคะแนนเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับที่แปดครับแข่งไปแล้วแปดนัดมีอยู่สิบห้าแต้มส่วนทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดอยู่อันดับที่สี่นะครับแข่งแล้วแปดนัดมีอยู่สิบเจ็ดแต้มตามจ่าฝูงอย่าง ทางด้านณปัจจุบันนี้อัปเดตอยู่ก็เป็นเซบีย่านะครับที่นำคู่แข่งอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ตอนที่เราทำคลิปแหละครับผมเอาละครับเกมเริ่มครับบาร์ซ่าได้เริ่มก่อนนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนมาดริดทีมเยือนบุกจากขวาไปซ้าย บอลของอันซูฟาติ บุสเกตเล่นกับเดอปายบังแล้วปายเองแล้วครับทางขวามีประคองอยู่เดอปายหักกลับมาให้กับฟาติดีขึ้นแฟงกี้เดยองช้าเจอโคลสมาแซะแย่งไปได้ครับเป็นบอลของมาดริด เล่นเร็วครับเบนเซม่าให้กับโทนิโคส มาคาเซมิโร่ขวามีโรดิโก้ speed มาครับจีหาโยกมาสายของโรดิโก้ยาวมาถึงว่าเสร็จเซอร์กิโรเบโต้แล้วครับโอ้มาดริดเกือบจะได้เข้าไปทักทายในจังหวะแรกเลยแต่ว่าบล็อกไว้ได้ก่อน บุสเกต ไปช้าเราตุนโค้ชฉกบอลมาได้ครับเลือกเบนเซม่าพลิกหนีมาในกรอบเขตโทษเบนเซม่ารับสุดเส้น <laughs> เปิดมาก็ตรงตัวของแทเซเกนแหละครับ โอกาสของมาดริด ให้ลุ้นช่วงแรกๆบอลยาวมาเก็บได้กาบี้ เป็นฟิสเดอร์ปายให้กับกาบี้มาครับแฟงกิรยองสายสุติพลิกหนีหน้าโชว์มาได้ฟาติมองแล้วเปิดย้อนมา <laughs> มีฟลอมาดี้มงสกัดมาเก็บจังหวะสองเป็นของบูสเกตเจออัลบ้าชนเลยครับ บอลของมาดริด เบสบ้า ให้เรลดี้คาซิโลออกมาโรดิโก้ เอาละครับดูทะลุช่องมาโรดิโก้ไม่ทันแล้วครับโคริบ้าย้อนขึ้น เอลริกาเซีย มาเซโรเบโตจะเปิดก็ติดฟลองเมนดี้แล้วครับเป็นทุ่มของบาร์เซโลนา คู่นี้ วันนี้นะครับเพื่อนๆยี่สิบสี่ตุลาคมนี้เวลา สามทุ่มสิบห้า นะครับ น่าจะได้ชมก่อนเกมศึกวันแดงเดือดของ แมนยูกับลิเวอร์พูลนะครับ บูสเกตนะครับออกมาตรงกลางแฟงกิรยองให้กับเดอปายชิงขึ้นมาที่เดยองอัพ <laughs> โยกจะหลอกอาราบ้าไม่หลงนะครับ บอลของมาดริดลูกาโมดริช แต่พอเราให้มานาโชวางยาวมาทางขวาแล้วเกี่ยวไม่ได้ครับโรดิโก้แล้วปั๊มแย่งชนะไปได้ครับกาเซีย อาบาต้องคืนแทเซเกนเจอเจอบีบ <laughs> ไปหน้าไม่ได้ แทเซเกน เปิดมาตรงกลางแล้วบูสเกตเก็บได้นิ่งเลยครับ คาบี้โอ้น้ำหนักนี้ไม่ได้ครับนาโชต้องคืนตั้งใหม่ที่ทุกตัว ยังดูเชิงกันอยู่นะครับทั้งสองทีมเกมเอลกลาซิโก้เลยครับณปัจจุบันที่เราทำคลิปเนี่ยตอนนี้เซบีย่าขึ้นมาเป็นจ่าฝูงนะครับ มีเกมเตะ ก่อนคู่นี้นะครับเซบีย่า ดวลกับเลบันเต้อยู่นะครับแล้วเรียดมาติด ยังไม่เปิดเข้าไปครับมาดริดเล่นอยู่ทางฝั่งขวาแล้วโอ้โหเป็นล้ำหน้าโรดิโก้แล้วครับ เป็นนาโชที่จะให้มาเพื่อจะลุ้นเปิดเข้าไปด้านข้างนะครับ แต่ว่า ก่อนหน้านี้ก็เป็นจ่าฝูงอย่างเรียลโซซิเดตที่แข่งเกมที่เก้าไปแล้วนะครับอันดับสามก็เป็นทางด้านโอซาซุน่านะครับ ผู้เล่นของบาร์เซโลนาก็บาดเจ็บกันเยอะครับในเกมนี้ก็มาเจอกับมาดริดในช่วงที่ ฟอร์ม กำลังฮอตๆด้วยนะครับก็ดูว่าจะสู้กันอย่างไรนะครับอับหนีมาได้ครับเทสแล้วเจอดึงเสื้อแล้วยิงติกเรียกว่า ว่าไปเล่นต่อก็ผู้ตัดสินเลยให้เป็นจังหวะต่อเนื่องนะครับ เบนเซม่าเบนเซม่ามีช่องแล้วไหลมาโอ้โหดูฉีกมาวินิซิอุสจังหวะนี้แล้วแตะหนีแทสเกนแล้วซัดเลยครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับก็ต้องออกมาครับแทสเกนแต่ว่าตัดสินใจไม่ดีครับแล้ววินิซิอุสมีความเร็วครับ โอ้แต่นี้เราซัดด้วยขวาเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วครับทีมเยือนบุกนำบาร์เซโลนาแล้วครับ โอ้ต้องต้องชมจังหวะให้ทุกช่องของคาริมเบนเซม่านะครับบ๊อบดูแตะยาวมานิดหนีเลยครับมุม เหลือเพียงพอที่จะซัดเข้าประตูไปนะครับ เอาละครับหนึ่งศูนย์ครับมาดริดขึ้นนำบาร์เซโลนาแล้วครับจากทางด้าน วินิซิอุสนะครับ ดูบาร์เซโลนา คือก็แรกๆนี้ก็ ดูเชิงกันอยู่แล้วมาโดนก่อนด้วยครับในการเล่นในบ้านเกมนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเดมเบเล่เนี่ยจะ ได้ ลงในเกมนี้หรือเปล่านะครับ ยังมีข้อสงสัยในเรื่องของการของเขาอยู่แต่ว่าดูเกมนี้กันก่อนนะครับแล้วมาเมนดี้ดักได้ คาซิมิโร่ ลูกาโมดิช ดูการครองบอลนะครับบาร์เซโลนาทำได้ดีกว่านะครับก็มาเสียประตูก่อนวินิซิอุสเริ่มมั่นใจแล้วครับ ขึ้นโครส โครสให้กับเมนดี้เคาะกลับมาที่ทูริโคส นี่คาเซมิโร่ อยู่ตรงกลางจะหาช่องมาถึงแล้วครับที่ลูกาโมดิชยอดมาแล้วโอ้โห เปิดมานี่ก็เสียเปรียบเลยครับเข้าไปก็เสร็จไทเซเกน สกิโรเบโตเดสต้องลงมาประคองช่วยนะครับ เซจินโยเดสบุสเกตกลับมาที่เดสออกทางขวาโรเบโตกลับมาที่เซจินโยเดสหนีมาได้เจอดึงแล้วแล้วซัดเองครับโอ้โห โอ้พุ่งปัดไปได้ครับว่าทิโบกุตัว ทำได้สวยครับ ดึงสองครั้งแล้วครับฝั่งของ เฟอร์ลองเมนดี้ครับแต่ว่าดูเซฟนี้ของทิโบกุตัวครับ ถ้าช้ากว่านี้อาจจะโดนตีเสมอได้นะครับฝั่งของเรอัลมาดริด อ่าครับแต่มุมของบาร์เซโลนา เปิดโค้งมาด้านนอกเป็นโทนี่โคสเคลียร์ออกมาแล้วกาบี้เก็บได้ที่เดสพลิกหนีสวยครับแฟงกี้เดยอง แล้วเลือกเปิดย้อนมา ตัดสินใจได้ดีครับมาออกมาคว้าไว้ได้ก่อนครับที่โบกุตัว ครึ่งแรก เหลือสองนาทีแล้วครับดูว่าจะทดเพิ่มเท่าไหร่ ครับใช้ความเร็วในการต่อบอลมาใหม่ฝั่งของมาดริดแล้วเกี่ยวไว้ได้ครับวินิซิอุสแล้วดูจังหวะพลิกกลับมาไหลมาตรงกลางแล้วซัดจังหวะนี้โอ้โห โอ้โรดริโก้ข้ามคานไปครับมา โอ้อันตรายเหลือเกินจังหวะลุยมาของวินิซิอุสครับนี่กล่าวว่าจะไปให้มันโค้งเข้าเสาแรกนะครับแต่ว่าแรงไปหน่อยครับลูกยิงของโรดริโก้ ยัง สองศูนย์ ไม่ได้นะครับทีมเยือน ครับทดครึ่งแรกเกมก็ไหลลื่นไม่มีสะดุดเท่าไรเลยครับทดหนึ่งนาทีครับที่คัมนู แทเซเกน น่าจะไปลุ้นแก้เกมสู้กันใหม่ในครึ่งหลังครับฝั่งของบาร์เซโลนา โดยปัจจุบันนี้ก็เสร็จฟลองเมนดี้ครับ อ่านรออยู่แล้วแล้วก็จบเกม สี่สิบห้า นาทีแรกครับที่คัมนูก็เป็นฝั่งของ เรอัลมาดริดนะครับบุกมานำบาร์เซโลนาอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับได้ประตูขึ้นนำจากวินิซิอุสจูเนียร์ไปก่อนครับฝั่งของมาดริดนะครับ ต้องดูว่าจะแก้เกมมาอย่างไรสำหรับเจ้าบ้านอย่างบาร์เซโลนานะครับ ไฮไลท์ในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกครับผลงานของทั้งสองทีมเลยครับ นี่เป็นจังหวะประตูขึ้นนำนาทีที่ ยี่สิบเก้า จากวินิซิอุสครับเนี่ยออกมาแล้วไม่ถึงบอลครับแทเซเกนแล้วก็ เจอฉีกหนีไปดื้อๆแล้วก็ ซัดด้วยขวาจังหวะนี้เข้าไปเลยครับเป็นประตูให้มาดริดขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ หลังจากนั้นก็เป็นโอกาสที่โดดเด่นกว่าใครเพื่อนในช่วงครึ่งแรกฝั่งของบาร์ซ่าก็เป็นแซจินโยเดสนะครับ โอ้ได้ยิงแล้วแต่ว่าทิโบกุตัวแล้วครับ พุ่งปัดช็อตนี้นี่ไม่ง่ายเลยก็เลยว่ากุตัว เก่งแข็งแล้วก็ปัดป้องกันไปได้แล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับของฝั่งมาดริดจาก โรดิโก้ครับก็บอลมาจากวินิซิอุสครับเข้าขากันเลยเกินครับในช่วงนี้แนวรุกของเรอัลมาดริดของ คาร์โลอันเชลอตตินะครับ จบครึ่งแรกครับมาดริดนำบาร์ซ่าอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์เดี๋ยวมาชมกันต่อใน ครึ่งเวลาหลังอีก สี่สิบห้า นาทีแล้วครับ ครับสัญญาณที่คัมนูกลับมาครับมาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับศึกเอลกลาซิโก ในคู่วันอาทิตย์นี้นะครับเวลา สามทุ่มสิบห้า นาที อาวินิซุสมาทางซ้ายมานี่เร่งเลยในครึ่งหลังแล้วเปิดมาที่เบนเซม่าสะบัดแล้วโอ้โห โอ้คาริมเบนเซม่าแล้วสองประตูต่อศูนย์เลยครับมาเริ่มครึ่งหลังมาได้เพียงสองนาทีเศษครับ โอ้เรอัลมาดริด หนีห่างเป็น สองศูนย์ แล้วครับไม่มีใครตามวินิซุสเนี้ยหยอดมาเบนเซม่าโฉบมามงตัดหน้าไว้ได้ก่อนแล้วครับอืม เอริกาเซียก็เสียท่าเลยครับช็อตนี้ นี่ก็มาจากข้างหลังกับเบนเซม่าแล้ว มาถึงบอลก่อนนะครับ สะบัดน้ำหนักพอดีพอดีครับข้ามตัวของแทเซเกนเข้าไปครับสองประตูต่อศูนย์แล้วครับมาดริดบุกนำบาร์เซโลนาที่คัมนู โอ้โหโดนโดนสองประตูแล้วครับแล้วก็มาเสียเร็วในช่วงต้นหลังด้วยฝั่งของบาร์ซ่าครับ แกมาอย่างไรเดี๋ยวมาดูนะครับฟอร์มของเจ้าบ้านคาบี้ บุสเกตกาบีคืนที่บุสเกตออกมาเดสดูดูมีเมมฟิส ครับที่แฟรงกี้เดยองมาแล้วซัดเลยครับโอ้โห หลุดมาแล้วแต่ว่ายิงได้น่าผิดหวังสุดๆเลยครับโอ้โห น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับแฟรงกี้เดยองเก่าว่าซัดเต็มแรงนะครับแต่ว่า บอล ตามคานหลุดออกไปเยอะเลยครับ โอ้น่าเสียดายครับโอกาส ตามมาเป็นหนึ่งต่อสองของบาร์เซโลนานะครับสักครู่ ที่โบกุตัวเปิดยาวมาแล้วเบนเซม่า เก็บได้ เบนเซม่าเจอกาบี้ แย่งคืนมาครับแล้วเมอร์ฟิสไปจังหวะยกหลอกสวยครับเดอะปายแล้วซัดไกลโอ้โห โอ้หนีมาได้แล้วจังหวะแรกแต่ว่าต้องรีบยิงนะครับหลอกกันบ้านแล้วแต่ว่ามีมิลิเตาแล้วครับที่รอขวางอยู่ก็ ลองด้วยซ้ายระยะไกลครับของเดอะปายก็ ข้ามคานออกไปครับ รูปเกมดีขึ้นนะครับฝั่งของบาร์เซโลนาแต่ก็ประตูตีเสมอแล้วครับยังไม่มา คือโอกาสสองครั้งก่อนหน้านี้ก็โอ้ถ้าทำได้เนี่ยอาจจะลุ้นตีเสมอได้เลยนะครับแต่ก็ ประตูแรกไม่มาก็กลายเป็นเวลาก็เดินไปอย่างงี้เข้าทางมาดริดอยู่นะครับ คาริเบนเซม่าเบนเซม่าเลือกโมดิชโมดิชย้อนขึ้นเบนเซม่าครับทางขวามีโอ้โหเจอ อัดลงไปว่าไม่ได้ฟาวล์กับเบนเซม่าครับชิงเร็วของบาร์เซโลนาแล้วดู speed ของเดอปายยังมีเบนดี้ รอขวางอยู่ครับโรดิโก้ข้ามพื้นบ้านของฝั่งมาดริดที่ทางขวานาโช นาโชจะกระโดดข้ามมาได้สวยครับแล้วถึงโรดิโก้เปิดมาแล้ว โอ้ดักรอครับแทเซเกน ครับเร่งเกมมาขึ้นทั้งสองทีม คาซิมิโร่ มาที่อาบ้า เบนเซม่าเบนเซม่าโยกหนีมาแล้วซ้ายครับโอ้โห เบาไปครับ ซ้ายของเบนเซม่าแทเซเกนเปิดขึ้นมา มีบีดาวบอลถึงอาราบ้า มาที่เมนดี้ โอ้มาริดไปกดบาซ่าอยู่ครับตอนนี้เราตักข้ามมาครับแล้วโดริโก้ เจอกับคอริโอบาครับไม่ผ่านแล้วล้มลงไปครับโรดิโก้ เสียเหลี่ยมนะครับตอนนี้เบียดสู้ไม่ได้ มาครับมาใหม่เซจินโยเดสแฟรงกี้ดิยอง บูสเกตเลือกมากาบี้แล้วมาทางซ้ายอันซูฟาติ แถวสองเดอปายังได้อยู่บูสเกตขอมาแล้วแฟรงกี้เดยองดูเลือกซัดไกลเลยครับโอ้โห ยังยังไม่ได้ประตูตีไข่แตกครับบาซ่า โอ้แฟรงกี้เดยองครับ ยิงดูทิศทางบอลนี่ได้แล้วแต่ว่าดูครับโอ้โหของทิโบกุตัวครับ <laughs> หยับแล้วบินปัดไว้ได้นะครับ เอาละครับมีเปลี่ยนตัวครับของฝั่งบาร์เซโลนาครับส่งนิโก้กอนซาเลสลงมาแล้วก็ฝั่งมาดริดได้เป็น เอเดนอาซานะครับ ได้ลงสนามมาแล้ว เปิดเตะมุมมาก็เข้ามือของทิโบกุตัวแล้วครับ เป็นโดริโก้ที่ถูกถอดออกไปนะครับฝั่งของมาดริดก็เป็นอาซาลงมาแทน นาโช เบนเซม่าเบนเซม่า บอไหวแล้วให้มา <laughs> เล่นใกล้เล่น ไหลงี้ก็เพื่อนไม่พร้อมนะครับเบนเซม่า เป็นทุ่มของบาร์ซ่าแหละครับ โชริว่าให้มาแล้วฟาติไม่ผ่าน คาซิมิโร่ มีช่องตรงนี้ให้มาโครสเลือกวินิซิอุสแล้วมาต่อที่ฟลองเมนดี้แล้วครับ โดนกับสกิโลเบโตเมนดี้ที่หาแล้วหยอดมาที่เสาสองรออยู่แล้ว มีเอริกาเซียครับมงสกัดมา ตรงกลางเป็นของมาดริดเก็บได้คาซิมิโร่ จ่ายติดเอริกาเซีย นิโก้กอนซาเลสอันซูฟาติ พอดีขึ้นมา อู้บุสเกตให้มีช่องสวยครับแฟรงกี้เดยองวีทางขวาแสจินโยเดสมีชะลอจังหวะแล้วหนีมาได้ครับแสจินโยเดสเปิดมาแล้วโอ้โหติดฝั่งของเอเดมิลิเตาแล้วก็ได้เต็มมุมแล้วครับ เอาเลยครับนาทีที่แปดสิบของบาร์เซโลนาก็เหลืออยู่ ราวๆเก้านาทีเศษแล้วครับกับสองประตูที่ต้องการตีเสมอให้ได้ก่อนครับฝั่งของเจ้าบ้าน ครับมีเปลี่ยนครับส่งเซโกกุนาเกโรลงมาแทนเมมฟิสเดอร์ปายครับนาทีที่แปดสิบครับฝั่งของบาร์เซโลนา อาคาตมุม อาบาเปิดมาแล้วติดวินิซิอุสเคลียร์มาเซจินโยเดสเกี่ยวได้ พลิกหาจังหวะนี้แล้วโอ้โหมาเองครับเราหลุดเป็นแผงเลยครับที่เซจินโยเดสครับโอ้โห ดูการตัดสินใจนี้ก็ถือว่านี่ครับโดดเด่นสุดของบาร์ซ่าในเกมนี้นะครับแล้วก็มายิงประตูให้ไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับเซจินโยเดส จังหวะมานี่ตัดสินใจลุยเองครับไปกึกกักกันอยู่ครับฝั่งของแนวรับมาดริดแล้วก็นี่ครับ โอ้โห แต่ว่าอาจจะมา ช้าไปหรือเปล่านะครับกับเวลาที่เหลืออยู่ครับของบาร์เซโลนาครับตอนนี้ยังตามอยู่อีกหนึ่งประตูนะครับ ครับนาทีที่แปดสิบสามครับไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองจากแซจินโยเดสครับ โทนี่โครสให้กับลูก้าโมดริช คาเซมิโร่ มาที่โครส โครส ตักจังหวะนี้แล้วเซอร์กิโรเบโต <laughs> โอ้วินิซิอุสไปบล็อกไว้ได้นะครับ เอาครับมี ส่งเฟเดริโกบาเบเด้ลงมาแทนลูก้าโมดริชนะครับอันเชลตินาทีที่ แปดสิบห้า เอามาเก็บบอลในแดนกลางนะครับเอาความสดลงมาบี้กับบาร์เซโลนากับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ เซอร์กิโรเบโตต้องทิ้งยาวไปข้างหน้าแล้วครับเปิดมาก็ติดนาโชและเบนซิมิโลดามาทางซ้าย วินิซิอุสเบสมา คาเซมิโลมาที่บาเบเด้ เล่นไปคอในฝั่งแดนของบาร์ซ่าครับมาดริด เบนเซม่ารอทางซ้ายมีเติมแล้วฟลอร์ดี้เปิดมาก็แทเซเกนแล้วครับผมคอไม่ได้ ทดเวลาสามนาทีครับอ้าวแล้วให้ไม่ดีครับแล้วเป่าไปได้ซัดโอ้โห โอ้เกือบจะโดนปิดเกมแล้วแหละครับ <laughs> แทเซเกน โอ้เกือบจะไปแจกส้มให้กับบาเบเด้ครับแล้วว่ายิงติดเซฟครับช็อตนี้ คาบาวิงก้ามารอที่จะเปลี่ยนแต่ว่าผมไม่น่าจะทันแล้วนะครับ เล่นสั้นครับ อาซาอาซาหยอดมาแล้วได้โคกจังหวะนี้อย่างเข้าทางของอาซาอยู่ให้มามีวินิซิอุสโอ้โห โอ้นี่ครับพยายามจะปิดเกมแล้วก็ทดมาครบแล้วด้วยครับ ซ้ายของวินิซิอุส แทเซเกน ป้องกันไม่ได้ทันนะครับช็อตนี้ อันนี้ก็ดูที่ผู้ตัดสินแล้วนะครับว่าจะให้สัญญาณ จบเกมเมื่อไรครับทดมาครบแล้วด้วยนะครับแต่ว่ายังเป็นจังหวะเล่นต่อเนื่องอยู่ มาที่มุมธงครับโทนี่โครส เล่นกับเวลาแล้วครับโทนี่โครสยีมาแล้วตักย้อนกลับมาโมงสกัดจังหวะนี้ยังให้ได้เล่นต่อ แล้วก็เป่าจบเกมที่ไปครับเอาเป็นว่าในการจำลองการแข่งขันครับเรอัลมาดริดบุกมาเฉือนชนะบาร์เซโลนาไปได้ในศึกเอลกลาซิโกสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับผมอย่างไรก็ รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินต้องขออภัยแฟนๆทั้งบาร์เซโลนาแล้วก็มาดริดด้วยไว้วิกามาเจอกันใหม่ในแมตช์หน้าแมตช์นี้คงต้องขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับอย่าลืมนะครับคู่นี้แข่งจริง สามทุ่มสิบห้า คืนนี้ครับผมเราเจอกันนะครับในคลิปต่อไปครับขอบคุณมากๆนะครับถูกใจฝากไลค์ให้ด้วยนะสวัสดีครับ